สรุปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะรถบ้านของเรานะคะ ก็เข้ามาถึงด้านในเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณพ่อนะคะเขาเอารถจอดมุมนี้ก่อนค่ะท่านผู้ชมมุมขอบสระตรงนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเคลียร์ขยะตรงนี้ออกไปก่อนนะคะ ถึงจะเอารถเข้ามาจอดในส่วนของตรงนี้ได้ค่ะ คุณพ่อเหยียบอะไรก็ดังตุ้มเลยเมื่อกี้ อ๋อเหยียบมะพร้าว โอเคพ่อพอแล้ว พอ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อนนะคะแล้วเสร็จปุ๊บนะคะ วันนี้เราจะช่วยกันเคลียร์ขยะตรงนี้ก่อนค่ะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ออกไปก่อนแล้วเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ จะกวาดอีกรอบหนึ่งค่ะนะคะ แล้วก็เสร็จก็จะเอารถบ้านนะคะ เข้าไปจอดตรงนี้ นี่ ตรงกลางตรงนี้นะคะ อาตา ช่วยแม่ปะ ช่วยแม่ถางหญ้าปะ ท่านผู้ชม กว่างานบ้านงานเรือนจะเสร็จนะคะ ในตอนเช้า ตอนนี้นะคะ คุณแม่ก็ได้ล้างหน้านะคะ แปรงฟันเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้เวลา แต่งตัวแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อเขาจะมารับนะคะ เพื่อไปส่งของนะคะ วันนี้เราจะไปขายของเก่าอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนะคะ เราไปส่งแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็ยังมีบางอย่างบางส่วนนะคะ ที่มันยังเหลือ ก็เลยจะเอาไปส่งวันนี้ค่ะ ก่อนที่จะไปนะคะ คุณแม่ก็ต้องทำงานบ้านให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนค่ะ นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวทาครีมกันดงกันแดดอะไรให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็รอคุณพ่อมารับนะคะ นี่ก็จะ ตื่นเช้ามาก็ต้องทำงงทำงานนะคะ หน้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ ทาครีมบำรุงก่อนค่ะ คุณพ่อนะคะ ตื่นตั้งแต่เช้าท่านผู้ชม กินกาแฟนะคะ กินขนมปังนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นู่นค่ะ ไปหน้าบ้านนู่นค่ะ ไปเอาของเก่านะคะ ขึ้นรถ เพื่อที่จะเตรียมไปส่งนะคะ ส่วนคุณแม่นั้นนะคะ ก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองค่ะ อยู่ตรง หน้าบ้านตรงนี้นะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เรา เป็นผู้หญิงนะคะ เราก็ต้อง ดูแลตัวเองนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ กับการบำรุงต่อไปก็เหมือนเดิมค่ะ ทาครีมกันแดด ซึ่งช่วงนี้ขาดไม่ได้นะคะครีมกันแดด แดดแรงมาก เดี๋ยวก่อนนะคะเปิดพัดลมก่อน ชึบ ไม่เน้นสวยนะคะ เน้นปกป้อง ความสวยนะคะ ไม่เหลือเขาแล้วค่ะ ว่าอายุมากแล้วนะคะ ก็จะเริ่มมี ตีนกงตีนกานะคะ มีตกกงตกกะนะคะ มีริ้วรงริ้วรอยนะคะ ความเหี่ยวย่นนะคะ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ทุกอย่างธรรมดาค่ะท่านผู้ชม มองทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องธรรมดา ธรรมดา ธรรมดานะคะ วัสลีน โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้ครีมกันแดดนะคะ มันแห้งสักนิดหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็เหมือนเดิมนะคะ จะมาโปะด้วยแป้งพับ นี่ตัวนี้ เดี๋ยวรีวิวแป้งพับของคุณแม่ก่อน ดูสภาพฟองน้ำนะคะ แป้งพับของคุณแม่นะคะ นี่ท่านผู้ชมดูมีความเป็นคลาสสิกไหมมีความเป็นอารยธรรมร่องรอยของการใช้งานไหมคะ <laughs> แล้วก็นี่ จะหมดแล้วนะคะ ตลับนี้นะคะ ซื้อมาได้ประมาณ 4 เดือน ทุกคนเกือบ 4 เดือนอะตลับเดียวเนี่ยนะคะ ซื้อในเซเว่น เดี๋ยวพัดก่อน ลืมสวัสดีท่านผู้ชม ท่านผู้ชม สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนเข้ามาทักทายกันแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับคลิปนะคะต่างๆนะคะ ที่เป็นเรื่องราวชีวิตจริงของเราสองคนตายายนะคะ เป็นคลิปนะคะ เป็นช่องที่เน้นเรื่องการใช้ชีวิตไปด้วยกันค่ะนะคะ เน้นอยู่กับโลกของความเป็นจริงนะคะ ไม่มีคอนเทนต์นะคะทุกคน มีแต่ชีวิตจริงล้วนๆเลยนะคะ เจ็บจริงนะคะ ไม่มี stand-in นะคะ เจ็บจริง เหนื่อยจริงนะคะ ใช้ชีวิตแบบจริง ๆนะคะ ไม่มีคอนเทนต์นะคะ เป็นช่องที่ใช้ชีวิตนะคะ เพื่อเดินตามความฝัน เพื่อสร้างชีวิตนะคะ สร้างอนาคตนะคะ เพื่อครอบครัว เพื่อความฝันนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจเพื่อแบ่งปันนะคะ ความรักความเมตตานะคะ ความสุขความใด ๆนะคะ ประสบการณ์อะไรต่างๆนะคะ ให้กับท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตไปด้วยกันบนโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะนะคะ เพื่อความสุข เพื่อความรักนะคะ ศรัทธา ความศรัทธาความเชื่อความหวังความรักการลงมือทำนะคะ ทุกคนทุกอย่างนะคะ ต้องอยู่บนหลักการพวกนี้นะคะ ชีวิตมันถึงจะกลายเป็นชีวิตแบบโดยสมบูรณ์นะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณแม่ก็ได้ตบแป้งพับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการเขียนคิ้วจ้ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเขียนคิ้วของคุณแม่นะคะท่านผู้ชม ต่อไปก็เป็นการทาลิป การทาลิปของคุณแม่ไม่เปลืองนะ เพราะว่าคุณแม่ใช้แบบนิ้วนะคะ แตะ แตะ เอานะคะ แล้วก็เอามาทาที่ปากเนี่ย บอกแล้วไม่เน้นความสวยทุกคน นี่ เรียบร้อย โอเคนะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ภารกิจนะคะกับ การทำงานของคุณแม่ในตอนเช้าสำหรับวันนี้นะคะ ก็นี่แหละนะคะ เป็นเรื่องราวชีวิตจริงนะคะที่เป็น เรื่องราวชีวิตจริงนะคะ ของแบบเราสองคนตายายนะคะ เป็นการทำงานในตอนเช้าในแต่ละวันในแต่ละบ่ายนะคะในแต่ละตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่นวันนี้คุณแม่ตื่นเช้ามาก็ เนี่ยนะคะ งานค่ะก็ไม่มีอะไรทุกคนเนาะก็คือตื่นเช้ามาก็ทำงานบ้านนะคะล้างจงล้างจานเก็บกวาดบ้านนะคะ ตามหน้าที่เก็บที่นอนทำความสะอาดอะไรเงี้ยนะคะ ในหน้าที่ของเราที่เรา เป็นหน้าที่เขาเรียกหน้าที่นะคะ เออนะคะ ส่วนคุณพ่อก็ไปทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ ก็คือแบบว่าในการแบบว่าคัดแยกของเก่านะคะ ในส่วนของด้านหลังบ้านนะคะ ซึ่งอยู่ในตรงโกดังเนาะเอออะไรเงี้ยนะคะ เพื่อเตรียมไปขายนะคะ เนาะแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้ามีงานอะไรนะคะ ที่เราไปทำด้วยกันเราก็ไปอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคน แต่ว่าวันนี้ไม่มีงานข้างนอกนะคะ มีแต่งานในส่วนของ ภายในบ้านนะคะ ในสวนตรงนี้นะคะ ส่วนงานที่จะข้างนอกก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวรอให้ลูกค้าโทรมานะคะ ดูว่า เห็นลูกค้าบอกว่าเออจะนัดให้เราสองคนตายายนะคะ ไปย้ายของนะคะ ก็น่าจะแบบ ประมาณพรุ่งนี้อะค่ะ อะไรเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวรอให้ลูกค้าโทรมาก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงก็ เราถึงจะไป แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็จะถ่ายคลิปให้กับท่านผู้ชมดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นวันสบายๆอยู่ในสวนนะคะเนาะ ก็ ยังไงก็มาดูกันว่าเราจะทำอะไร แต่ที่แน่ๆนะคะ วันเนี้ยคือ ผู้ช่วยนะคะจะมาติดตั้งระบบไฟนะคะเออเพราะว่า เราอยู่ที่สวนเนี่ยนะคะมันมืดนะคะ ทุกวันนี้ก็ใช้ความสว่างจาก แผงโซลาร์เซลล์นะคะ ความสว่างจากในรถบ้านเนี่ยนะคะซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไร แบบมันก็ไม่ค่อยสว่างนะคะก็เลยแบบว่าให้ผู้ช่วยนะคะ มาช่วยติดตั้งไฟนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่ต้องปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายทุกคน เดี๋ยวคุณแม่นะคะ จะไปส่งของกับคุณพ่อก่อนนะคะ ไปส่งของเก่าแล้วกลับมา เดี๋ยวก็ มาดูผู้ช่วยต้องติดตั้งไฟนะคะ โอเคบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนกางเกงก่อนค่ะบ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ